หลังจากผ่านชายแดนเยอรมันมาแล้วนะครับ เข้าสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองบาเซลนะครับ ตรงนี้ก็มีชายจะมีชายแดนที่เป็นประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ พอเข้าเมืองมาแล้ว ต้องดูดีๆนะครับว่า speed limit นะครับ หรือว่าการจำกัดความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้า แปดสิบ ก็ต้องระวังที่ แปดสิบ ด้วยนะครับ อย่าเกินนะครับ เราสามารถดูได้นอกจากทาง จี พี เอส แล้ว เราสามารถดูได้จากทางป้ายข้างทางนะครับ เขาจะระบุไว้ว่าความเร็วกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ อย่าเร็วเกินนะครับ เพราะว่าเรดาร์เยอะมากแล้วก็ปรับจริงนะครับ ดูเส้นทางให้ดีนะครับ ว่าจะไปเส้นทางไหน เข้าเมืองบาเซล หรือว่าจะไปซูริกนะครับ นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ จะมีป้ายบอกไว้ว่า ห้าสิบ นะครับ อาจจะไม่ทันแต่ว่าเขียนไว้ว่าเป็น ห้าสิบ นะครับ คนจะต้องเหยียบชะลอ นี่เป็นแม่น้ำไลน์นะครับ ข้างๆ